สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Ford Next Gen Ranger นะคะ จะเป็น 4 ประตูรุ่นสปอร์ตนะคะ4x2 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับแพ็กเกจเสริมนะคะ 60,000 บาท จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวรถของเขานะคะ ราคารถอยู่ 974,000 บาทนะคะ แล้วก็บวกแพ็กเกจอีก 60,000 บาทนะคะ ราคารวมก็จะเป็น 1,034,000 บาทนะคะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ คันนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ กำลังแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมกันค่ะว่าแพ็กเกจที่เราซื้อเพิ่ม 60,000 เนี่ยจะคุ้มค่าขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวไฟหน้าเขาจะเป็น LED แบบ reflector นะคะ มีตัวไฟวิ่งกลางวัน รูปทรงตัว C cam นะคะ ตัวไฟวิ่งกลางวันก็เป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอก LED ที่มาจากโรงงานแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงมีเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย ตัวแพ็กเกจเสริม 60,000 นะคะ ที่ลูกค้าจะได้รับก็จะมีตัวกล้องหน้านะคะ ตรงนี้เลยกล้องหน้าพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุดค่ะ แล้วก็ยังมีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็มีช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแค่ระบบด้านหน้าเนี่ยก็มาแบบจุกๆแล้วนะคะ ชายกันชนมาเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหูลากจูงให้ด้วย2ข้างเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตค่ะ มาค่ะ มาชมด้านข้างกันต่อนะคะ ตัวด้านข้างมาพร้อมกับซุ้มล้อ 3 นิ้วสีดำด้านแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ล้อแม็กมาในขนาด 18 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย สีระยาง 255 6 65 R18 นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กของรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะได้เป็นสีดำตัดด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ตัวสปอร์ตที่มีแพ็กเกจนะคะ เขามาพร้อมกับตัวดิสเบรก4ล้อด้วยนะคะ แล้วก็แก้มด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบค่ะ มีช่องระบายความร้อนก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะจะเป็นสีเทานะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น LED ค่ะ แล้วก็แพ็กเกจของเราที่ซื้อเพิ่มนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ มีกล้อง 360 องศา แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเขายังมีตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นไฟกระพริบตรวจจับจุดบอดนะคะ มีให้ในแพ็กเกจเสริมค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะหญิงมีติดกันสาดเพิ่มเติมให้หญิงใช้เป็นของศูนย์แท้เลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะคะ ก็ความเข้มเนี่ยหญิงติดเป็น 80% รอบคัน แล้วก็บันหน้าหญิงติดเป็น 60% นะคะ ตัวมือจับก็จะมี keyless ให้ด้วยนะคะ แล้วก็บันไดข้างมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวที่เหยียบขึ้นนะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตจะเป็น LED นะคะแบบนี้เลย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังก็จะฝังอยู่ที่โลโก้ค่ะแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกันชนท้ายจะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้แพ็กเกจเสริมก็จะได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวพาชมภายในกันต่อเลยค่ะว่าตัวแพ็กเกจเสริมที่เราซื้อเพิ่มเนี่ยภายในเขาจะมีอะไรเสริมเพิ่มให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ภายในของรุ่นสปอร์ตนะคะ แผงข้างและเบาะหนังเบาะนะคะเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ สีดำเดินด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตเลยนะคะ ตัวที่พิงพนักพิงนะคะ ด้านพนักพิงเขาก็ยังมีตัวปั๊มเป็นชื่อรุ่นของเขาเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ รุ่นสปอร์ตของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็ปรับได้4ทิศทางนะ พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีดำด้วยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเสริมที่เราซื้อเพิ่มนะคะ เขาก็ยังมีตัว Adaptive Cruise Control พร้อมกับตัวระบบ Stop and Go แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ จอหลังพวงมาลัยของรุ่นสปอร์ตนะคะ มาในขนาด 8 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆของรถเรานะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมี push start ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยจากเดิมมาเนี่ยยังไม่มีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงใส่ที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ก็ติดตั้งให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถที่จะตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเสริมเนี่ยก็ยังเพิ่มระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองด้านหลังเนี่ยรุ่นสปอร์ตได้เป็นกระจกตัดแสงแล้วนะคะ พร้อมกับช่องเสียบ USB ด้านข้างกระจกนะคะ ตัวนี้ก็เวลาที่เราจะติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเราก็เสียบกับช่อง USB นี้ได้เลยนะคะ จอตรงกลางของรุ่นสปอร์ตนะคะ จากเดิมเนี่ยสปอร์ตธรรมดาเนี่ยจะเป็นขนาด 10.1 นิ้วนะคะ คันนี้เนี่ยซื้อแพ็กเกจเสริมนะคะ ก็เลยได้อัปเกรดเป็นขนาด 12 นิ้วเลยนะคะ ใหญ่เท่าตัวท็อปเลยนะคะ จอเนี่ยเขาสามารถที่จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียง Sync 4A ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ Ford Pass Connect ได้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็ยังมีตัวช่องชาร์จไร้สายให้ด้วย พร้อมกับตัวช่องเสียบ USB ให้ด้วยค่ะ เกียร์ของรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ โหมดการขับขี่เนี่ยมีให้ถึง 6 โหมด 4 โหมดเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวขับ 2 และตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็ยังได้ตัวเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ก็ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมี Airbag 6 ใบนะคะ ABS EBD ESP ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนแพ็กเกจเสริมนะคะ ที่หญิงยังไม่ได้พูดถึงเนี่ย ก็ยังมีตัว ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากการชนนะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนก็มีให้ด้วยนะคะ มีระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็มีระบบป้องกันการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะด้วยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่ ลูกค้านะคะถามถึงเป็นอย่างมากเลย แล้วก็สีเทาเนี่ยเป็น rare item เลยนะคะ หายากมากๆเลย คันนี้หญิงก็หามาส่งมอบให้ลูกค้าได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์ Ford Ranger นะคะ รุ่นสปอร์ตพร้อมกับแพ็กเกจเสริม 60,000 บาทไว้ใช้งานเนี่ย ก็สามารถโทรติดต่อหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ